อยู่หน้าคำชะโนดเด้อพี่น้อง นี่ก็มาขายบายศรีนี่ร้านบายศรียายหวานบายศรีก็สิ อยู่ก่อนสะพานเขาทางเขาคำชะโนดล่ะพี่น้อง ทางโค้งพอดีเยื้องๆกับปั๊มน้ำมันเด้อพี่น้องเด้อปั๊มน้ำมันคำชะโนดนี่กันพุ่นละกับปั๊มน้ำมันคำชะโนดไปบัดนี้สิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งในร้านของเฮาว่าสิมีหยังแหน่นี่สดใหม่ทุกมื้อแล้วพี่น้อง อันนี้จะเป็นเปิดซับหน่อย เปิดซับ เปิดซับ นี่ก็สิเป็นเปิดซับ นี่นำเสนอแล้วพี่น้องนี่ อันนี้เป็นนาคลอย นาคลอย โชคลาภวาสนาละพี่น้อง ลาภลอย ขอเลขขอเบอร์ขอหยังก็สิถืกได้นี่พี่น้องนี่ลาภลอย ลอยมาแบบที่เฮาตั้งตัวบ่ทันเลยล่ะพี่น้องนี่นี่สำหรับองค์นี้ลาภลอย นี่โอ้มีแต่องค์งามๆเพจยายหวานบายศรีสมงามแท้คืออันนี้ก็สิเป็นบ่วงพี่น้องเขาเจ้าเอื้อนว่าบ่วงขอ ขอพรขอโชคขอลาภเชื่อว่าขออิหยังได้เบิดสู่สิ่งสู่อย่างเด้อพี่น้องนี่ลาภยศบารมีให้ถ่ายใกล้ๆงามๆพี่น้อง สดใหม่ทุกมื้อเหลี่ยมเงามองๆพอแล้วเฮ็ดใหม่ขึ้นทุกมื้อ อันนี้จะเป็นนาคปก โอ้ยโอ้ยโอ้ย พ่อปู่แม่ย่านาคปก นาคปกก็คือว่าครอบคลุมสุอย่างเด้อพี่น้องหน้าที่การงาน ค้าขายธุรกิจ นี่ ค้าขายธุรกิจ สำหรับผู้ใดที่กำลังประกอบธุรกิจสิมาขอพร กับปู่นับกับกับย่านี่แนะนำอันนี้เลยเด้อพี่น้อง เฮาสิมาแค่สองรอบเท่านั้น มาหาปู่หาย่าแค่สองรอบรอบแรก มาขอเลยนี่ รอบที่สองก็คือว่ามาแก้บนตัวพี่น้อง นี่ เขาเจ้ามาขอเขาเจ้า ลูกค้าเก่านะกลับมาสองรอบมาหลายคนแล้วเห็นหลายคนแล้วนี่ เพิ่นเอานาคปกเข้าไปขอพรกับปู่กับย่า บนบานศาลเก่าแล้วพี่น้องนี่ พอเพิ่นได้ปุ๊บเพิ่นก็มาเอาแบบเก่าอีกไปแก้บนมีฮอดหมอลำซิ่งบนตัวเขาเจ้ามา อันนี้เก้าเศียรนี่ เก้าเศียร อันนี้ก็สิเป็นพ่อปู่ประทานพรนี่ เก้าเศียรหน่อย เก้าเศียรหน่อย ส่วนองค์นี้ องค์นี้ก็เป็นปู่ย่าเด้อพี่น้อง ความหมายของเพิ่นก็คือ พ่อปู่แม่ย่าประทานพร นึกถึงพ่อปู่แม่ย่าของเฮาก็เอาองค์นี้ล่ะ เพิ่นก็สิ ไปนำเบิดสู่หนสู่แห่งสู่ตำบลล่ะพี่น้องไปนำกันเบิด ขออันใดก็ได้อันนั้นคือกันพ่อปู่แม่ย่า สำหรับท่านพี่น้องท่านใดสนใจ ก็ติดต่อเข้ามาเลยพี่น้อง ราคาเป็นกันเอง แถมหอดพวงมาลัย หมากผู้แถมให้เบิดเลย ราคาเป็นกันเอง สำหรับงานบวงสรวงก็รับคือกันเด้อพี่น้อง กะ ปีนี้เพจยายหวานบายศรีกะ ได้มาแล้วงานบวงสรวงใหญ่กะราคาเป็นกันเองแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมือเฮ็ดก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่ง สำหรับถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านใดก็อยากสั่งงานบวงสรวงก็รับเบิดแล้วก็ตามแบบที่ลูกค้าสั่งล่ะพี่น้อง นี่ ตามที่ลูกค้าสั่งแบบเป๊ะๆเลย ของสดของใหม่โอ้ ร้านเฮาก็สิ เน้นสดใหม่ซุมื้อล่ะพี่น้องนี่นี่หม่องนี้ก็สิเป็นหม่องเพิ่นพับ นั่งพับ พับเปลี่ยนพับเปลี่ยนอยู่นี่ ปานีตคักบ่พี่น้องนี่ อันนี้ก็จะเป็นเกล็ดของพ่อปู่แม่ย่านี่ สดใหม่ซุมื้อ อันนี้ก็สิเป็นพวงมาลัย นี่พวงมาลัยสำหรับ ให้ลูกค้าแถมให้ลูกค้า กับหมากกับพลู แถมเบิดนั่นแหละ <laughs> พ่อลุงแม่ป้าสนใจ สิ มาไหว้ปู่ไหว้ย่าก็ ขอเรียนเชิญเด้อ ติดต่อเข้ามาในช่องนี้ก็ได้ ราคาเป็นกันเอง เป็นกันเองที่สุดเลยได้บัดนี้ถูกลงอีก <laughs> ราคามิตรภาพ อันนี้เฮาก็สิอันเห็นว่าเหลี่ยมๆจังซี่เฮาก็ ทาเคลือบเคลือบน้ำมันบักกอกเด้อพี่น้องนี่ ให้เพิ่นเงาเพิ่นเหลี่ยมเพิ่นงามจังซี่แหม นี่ ฉีดพรมน้ำมันบักกอก สู่องค์นั่นแหละฉีดเบิดนี่ เพื่อบ่ให้เกล็ดเพิ่นซ้ำเพิ่นนี่ ร้านของเฮาปานีตสู่ขั้นตอนแล้วเด้อพี่น้องนี่ ปานีตสู่ขั้นตอนนี่ ปานีตสู่ขั้นตอน เกล็ด พ่อปู่แม่ย่า
เห็นเปียกเปียกเพราะว่าพรมน้ำ
อันที่เห็นเปียกๆจังซี่ ก็พรมน้ำเด้อพี่น้องย่านย่านเพิ่น เฉาย่านเพิ่นอันนี้เนาะย่านแดดถืกเพิ่น ของเฮาปานีตสู่ขั้นตอนนี่ พรมน้ำทุกสิบห้านาทีก็สิพรมน้ำ แล้วก็ฉีดน้ำมันบักกอกทุกสิบห้านาทีคือกัน ชั่วโมงหนึ่งสี่เทื่อพรมน้ำกับฉีดน้ำมันบักกอก ดอกไม้ก็เป็นดอกไม้ใหม่เด้อพี่น้องสดใหม่ทุกมื้อดอกไม้ นี่ สำหรับงานบวงสรวงทางร้านของเฮากะเริ่มต้น อยู่ที่ ห้าพัน บาทก็มีเด้อพี่น้อง ห้าพัน บาทขึ้นจังซี่ ตามราคาที่ลูกค้า สั่งจังซี่ตามงบประมาณของเฮาล่ะพี่น้อง ตามงบประมาณ ราคาเป็นกันเอง ห้าพัน ห้าพันกว่าก็คือเฮ็ดได้ เฮ็ดได้เลย เริ่มต้นที่ ห้าพัน กว่าบาท นี่แหละ วัสดุอุปกรณ์โอ้สดใหม่ซุมื้อ พวงมาลัยพร้อม ก็สิเห็นว่าแม่ค้ากำลังพรมน้ำอยู่นี่ ทุกสิบห้านาทีเลยได้พี่น้อง สี่ชั่วโมงโอ้บ่แม่นเว้าผิดตัวละ ชั่วโมงหนึ่งสี่รอบซั่นดอกชั่วโมงหนึ่งสี่รอบนี่ ร้านของเราเอาใจใส่เป็นพิเศษนี่ สิบ่มีปล่อยให้เหี่ยวให้เสาเลยล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมแล้วก็ขอบคุณทุกยอดไลค์ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อจ้าเด้อพบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องบ๊ายบาย